กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านทุกท่านนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับผมในรายการโบสเซเว่นนะครับวันนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากวันนี้ผมก็จะมารีวิว mod แปลงร่างนะครับโอเคก่อนอื่นคุณต้องมีที่แปลงร่างคอสมอสทุยมันใช่ไหมเนี่ยถ่ายอยู่ไหมโอเคถ่ายอยู่นะครับโอเคถ้างั้นเราก็ไปเริ่มเลยจะรีรอเฮียอะไรอยู่แล้วครับโอเคลุยกันแม่งเลยโอเค นะ โอเคเมื่อกี้แม่เรียกให้ลงไปอาบน้ำนะครับ เดี๋ยวก็ปั๊บเราก็ทำตามผมไปเลยถ้าใครอยากได้ลิ้งเดี๋ยวผมทิ้งลิ้งไว้ด้านล่างนะครับถ้าใครอยากได้ คุณพิมพ์ตามนี้ครับ h อะไร h e h e อะไรนะ l p กดนี่ไปเลยมันก็จะบอกให้เรานี่กดทับ k อะไรนี่ ทับตามแม่งไปเลยแล้วเราก็จะแปลงร่างเป็นคอสมอสทุยมันใช่ไหมเนี่ย นี่ ของผมมันพิมพ์ K ไม่ได้มันต้องกลับหัวอย่างนี้นะครับแล้วก็พิมพ์ K ต้องขอประทานโทษด้วยต้องกลับหัวอย่างนี้ N I G K N I G H T แล้วคุณก็กดไปแม่งเลยไพ่แตนแตนแปลงร่างเป็นคอนมอสเสร็จแล้วทุยมันก็บอกเราไม่ใช่ โอเค มันก็เป็นเวลาอันสมควร ที่เรา จะได้ไปปราบ monster เฮ้อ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  monster จัง monster monster อยู่ไหน monster เดี๋ยวเราไปลองไปฟาดวัวเห็ดดูกัน อัดแหลกนิสโอ้ย โอ้ยติดไฟด้วย โอ้โหตัวอะไรมันตีผมวะ มึงเล่นสักกูติดพิษเลย เฮ้ยตัวอะไรตีผมวะ นี่แม่งเลยรำคาญ พวกนี้ อยู่ อ๋อบิวทันซอมบี้ ก็ยังงงอยู่ทำไมมันตีกันไว รู้สึกว่าจะติดแป๊บนึงครับ โหมันติดพิษด้วย สัตว์เจเด้ โอ้โห ดูมันทำลายข้าวของเซิร์ฟผม มิวทันซอมบี้โหดมาก โอ้โห มึงเล่นเซิร์ฟกูเละเลย โอเคทีนี้เราก็มาเปิดกันได้ โอเคเราก็จะมาลุยกันต่อเลยครับ เปิดสิครับ จะมากันตรงไหนวะ แม่งมันตีมัน เข้ามาเล่นอุ้ย โอ้โห อุ้ยอุ้ยพวกนี้ ตูมนี่เวลาเราตีเราก็จะลอยขึ้นด้วยครับ โอเค รู้สึกว่ามันพิษมีพิษร้ายแรงมากเลย นั่นไงนั่นไงแต่บางครั้ง เครื่องผมมันกลางมันก็เลยเป็นอย่างนี้ครับ ต้องขอประทานโทษด้วยที่เครื่องผมมันกลางอ่ะ โอเคสำหรับคลิปนี้ผมก็ ไม่มีอะไรมากนะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์และใครชอบมากๆก็อย่าลืมกด Subscribe ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอลาตัวไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่รับชมครับสวัสดี ตูมเอื้อ